มีแฟนเพจนะครับถามมาเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นจากโซเชียลมีเดีย Facebook หรือว่าจากเพื่อนๆที่รู้จักกันเนี่ยเขาถามมาว่าตอนที่น้อง ALLI เนี่ยไปประกวดที่ Miss Universe รู้สึกยังไงกับการที่ไปเก็บตัวแล้วร่วมทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆหลายๆประเทศร่วมกัน
อ๋อก็ ALLI คิดว่ามันสนุกมากนะคะเพราะว่าแล้วก็
ครับ
ALLI ดีใจที่มีโอกาสที่จะไปประกวด Miss Universe เพราะว่ามันคือความฝันของ ALLI คือ พูดง่ายๆมันสนุกมาก มีความสุขได้เจอหลายคน แล้วก็ได้ lifelong friends ด้วยนะคะ
ได้ข่าวว่าเพื่อนสนิทเนี่ยคือนางงามจากประเทศจีนแล้วมีประเทศไหนไหมครับที่เป็นเพื่อนสนิทกันอีก
อ๋อประเทศเกาหลีค่ะ <laughs> สนิทกับเขาว่า ALLI อยากจะไปเกาหลีแล้วก็คุยกับเขาว่า ALLI จะไปแล้วก็ถ้าเขาจะมาเมืองไทยก็ให้เขาโทรมาเดี๋ยว ALLI จะพาไปเที่ยว
แล้วเขาได้ชวนไหมครับว่าอยากจะชวนไปเป็นนางแบบที่ประเทศเกาหลีบ้างอะไรอย่างเนี้ย
อ๋อไม่ได้คุยกับ we didn't talk about that
มีคำถามหนึ่ง แฟนๆเนี่ยถามมาว่ากลับเมืองไทยไปงวดนี้เนี่ยแล้วจะอยู่ยาวแค่ไหนหรือว่าจะไปที่ไหนต่อไหม
<laughs> อ๋อ ALLI ยังไม่ทราบว่าจะอยู่นานแค่ไหนแต่ต้องดูว่า จะเป็นยังไงคือยังไม่รู้ แต่ ALLI ชอบเมืองไทยก็อยากจะอยู่ที่นู่นค่ะ
แล้วจะมี meeting อะไรกับแฟนเพจหรือว่า คนที่อยากจะ meeting พวกแฟนคลับทั้งหลายไหมฮะ
ถ้าเขาอยากจะมี fan meeting ก็ต้องเขาต้องจัดค่ะ <laughs> เพราะว่า ALLI ยังไม่รู้ว่าทำยังไงค่ะ แต่ถ้ามี ALLI อยากจะไปยินดีที่จะไปค่ะ
อีกคำถามหนึ่งหลายคนอยากรู้ อยากจะฝากบอกอะไรเนี่ยกับคนที่จะประกวด Miss Thailand Universe ในปีหน้าบ้าง
อ๋อก็จะบอกว่าต้องเข้มแข็งนะคะคือต้องแบบ ต้อง strong จริงๆไม่ถึงว่าจิตใจ
หมายถึงว่าต้องไปเล่นฟิตเนสประจำ <laughs> Just kidding
Mentally ต้อง strong เพราะว่าจะมีแบบ ความกดดัน
อืม
เยอะมันจะสูงมาก ถ้าเป็นตัวแทนประเทศไทยประกวด Miss Universe
อืม
แล้วก็ต้องเป็นคนที่มุ่งมั่น ต้องเป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำ เพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ ขอให้คนที่ไปเป็นคนที่อยากจะไปจริงๆ
พี่ทราบมาว่าเนี่ยน้อง ALLI เนี่ยตั้งแต่เด็กๆละตั้งแต่พี่เคยถ่ายแบบหนูเมื่อหนูยังอายุ 14 ตอนนั้น ครั้งแรกเนี่ยบอกพี่มาว่าอยากจะสมัครเป็นนางแบบที่ฮอลลีวูดถูกไหม
อือหือ
แล้วก็หนูก็ ลากความฝันมาเรื่อยๆ ประกวด หลายเวทีมากแล้วก็ได้ตำแหน่งมาตลอดจนมาถึงเนี่ยเรียกว่าสุดยอดละ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกนกรัตน์ จันทร์แก้ว ดิฉันรู้สึกดีใจมากค่ะที่เป็น นางนพมาศปีนี้ค่ะ วันนี้ ALLI อยู่ที่ กองประกวด Miss Universe นะคะ แล้วก็ ALLI จะบอกว่ากว่าจะถึงจุดนี้ค่ะ ALLI ต้องผ่านหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แล้วก็ ALLI ต้องขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ALLI นะคะ เพราะมันเป็นพลังให้ ALLI สู้ต่อไปค่ะ แล้วก็ ALLI จะทำเต็มที่พรุ่งนี้ค่ะ คือพรุ่งนี้คือวันรอบชิงค่ะ ALLI จะทำให้เต็มที่นะคะ
คือน้องเตรียมตัวมาเป็นเวลาเกือบ2 ปีอะค่ะ ที่จะมาถึงวันนี้ได้ภูมิใจมากๆจริงๆค่ะ
ถามอีกนิดนึง อันเนี้ยมีคนถามมา ว่าอยากจะสมัครเป็นนางแบบของ Victoria's Secret อะไรด้วยหรือเปล่า
เออก็อยากจะทำ ถ้ามีโอกาสก็อยากทำ คือจริงๆอยากจะทำแต่ไม่รู้ว่าทำยังไง เดี๋ยวต้องดูค่ะ
เห็นมีคนบอกว่าต้องไปดูในเว็บไซต์ที่เขารับสมัครอะไรแล้วก็ส่งรีซูเม่ไปเนาะ
ใช่ใช่ต้องไปศึกษาค่ะว่าทำยังไง
จ้ะ แล้วนอกจากเส้นทางของการเป็นนางงามหรือนางแบบแล้วเนี่ย น้อง ALLI คิดว่าอยากจะทำอะไรต่อไปอีกไหมนอกจากนี้
ก็ตอนนี้อยากจะโฟกัสที่นี่แล้วก็การเรียนค่ะ จะเรียนจบให้จบให้ finish เพราะว่า education คือสำคัญมาก
อ่ะสุดท้ายเลยเอางี้ดีกว่า อยากจะบอกอะไรกับ แฟนคลับทุกคนแล้วก็คนที่ติดตามผลงานของ ALLI มาโดยตลอดเชิญเลยครับ
โอเค ALLI ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจ แล้วก็เชียร์ ALLI ตลอด Love everyone ที่ให้กำลังใจให้ ALLI คือต้องขอบคุณจริงๆแบบ ขอบคุณมากๆนะคะ
และน้อง ALLI นะครับก็คือเด็กไทยนะครับที่เกิดและเติบโตที่อเมริกาแต่หัวใจเขาเป็นคนไทย 100% เลยนะครับ ผมหวังว่าน้องคนนี้จะ ไปตามเส้นทางของเขาที่ได้วาดฝันไว้แต่เด็ก แล้วเราจะคอยดูติดตามความสำเร็จของเธอตลอดไปนะครับ ลาไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย